สวัสดีนะทุกคน วันนี้เรามาทำอะไรกันหรอพี่เคน
วันนี้เหรอเราก็จะมาพาหนูไปขึ้นรถไฟเหาะตีลังกากันยังไงล่ะ
ใครบอกว่าวันนี้เราจะมาขับรถรางส่งของกันนะหากเรา
ส่งอะไรอ่ะ
นี่ไงส่งคนขึ้นชานชาลาไง
เออเดี๋ยวยังไม่ขึ้นเลยอ้อมกลับไปก่อนเดี๋ยว <laughs> ผู้โดยสารอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเบรกก่อนเอียด
โอ้โหเบรกไกลเหลือเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังถอยหลังไปรับผู้โดยสาร
โอ้โอ้โอ้เครื่องแรงเกินแรงเกินเอาเลยแล้วเลยแล้ว
แล้วเบรกเบรก <laughs> ลืมรับผู้โดยสารเลยท่านผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาขึ้นรถได้เลยและรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยเพราะว่าเราจะพาทุกท่านเหินเวหา
<laughs> จะถึงไหมวันนี้ การเดินทางนี้ไม่รับประกันความปลอดภัยของทุกคนนะครับ
มีคนไม่ยอมขึ้นคนหนึ่งด้วยอ่ะดูดิ
สงสัยเขากลัวนะ
ของเขากลัว
<laughs> ดีแล้วที่เขาไม่ขึ้นคันเนี่ย
วื้
<laughs> เออเบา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 หน่อยอ้อม
อ เลี้ยวเลี้ยวตีโค้งตีโค้ง
ระวังอุ้ยเสียว
ต้องเบรกหน่อยล้อไม่ค่อยดีถ้าทางล้อมันจะลอยๆไงก็ไม่รู้นะ เออวู
โอ้โห ไหลโค้งไหลโค้งโค้งหักศอกหักศอกโอ้โห
ทางโค้งทางโค้ง
อุ้ยสั่นสั่นสั่น
โอ้ยกระแทกกระทันกระแทกกระทันมาก
ล้อมันไม่ค่อยดีแล้วอ้อม
ล้อมันเสียดสีกันน่าดูเลยวืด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 นึกว่าจะผ่านไม่ได้ซะแล้ว
น่าดิ เฮ้ยแล้วข้างบนหน้าอะไรนะ
เลี้ยวเลี้ยวแล้วเตยตีโค้งขึ้นไปเลย
นี่มันรถไฟเหาะตีลังกาชัดๆเลย
เฮ้ยไม่ใช่รถรางส่งของ <laughs> วันนี้เราจะไม่ได้ส่งของเราจะส่งหนู
ขึ้นดีๆนะอุ้ยมันสั่นสั่นสั่นขนาดนี้นี่เครื่องอ้อมรุ่นอะไรเนี่ย
ไปนรก กำลังขึ้นกำลังขึ้นข้างหลังมันหนัก
<laughs> ล้อจะหลุดไหม
มันทุกหลายคนอยู่นะอ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆเอ้ย
ว่าพี่เคนหนักเหรอหนักข้างหน้าจะหักแล้ว
หนักข้างหลังนูบต่างหากเล่า ให้มันสั่นๆแบบเนี้ยพี่เคน
จะถึงไหมเนี่ย
นี่มันต้องถึงนี่สั่นๆแล้วมันสั่นสู้สั่นสู้
จะรียุสข้าวเย็นออกมาแล้วนะ
แรงหมดแรงหมดแรงส่งหมดนี่อย่างนี้ต้องไม่แตะเบรก
ไปเร็วอ้อมไปเร็วโอ้โหเครื่องกระแทกกระทันเหลือเกิน
ถ้ามันไปหยุดแบบเนี้ยโอ้ยแย่แล้วโอ้ไปเร็ว
จะถึงบ้านไหมล่ะเนี่ย
ว้าว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วข้างบน
ไปต่อไปต่อไปต่อเอ้ยเอา อย่าบอกนะว่าน้ำมันหมดนะ
เออระวังนะอ้อมโอ้โอ้โอ้ช้าหน่อยช้าช้าโอ้โห
ลงแล้ว ว้าววูวู เลี้ยวหน่อยเลี้ยวโอ้
เย่ถึงแล้ว
ไปถึงที่หมายแล้ว
โอ้ยโอ้ยนึกว่าจะไม่ถึงซะแล้ววันนี้
และแล้วเราก็ส่งผู้โดยสารถึงที่หมายจนได้เดี๋ยว save ก่อน save ก่อนเอาล่ะหนูปลอดภัยแล้วนะผู้โดยสารนูบลงได้เลยแล้วเราก็จะรับผู้โดยสารใหม่นะให้มาขึ้นรถของเราต่อแต่ว่าทางที่เราจะไปข้างหน้าต่อก็จะมีอุปสรรคนะถึงจะมีอุปสรรคเยอะแยะแค่ไหนเราก็จะต้องไปส่งผู้โดยสารนูบเนี่ยให้ถึงชานชาลาข้างหน้าให้ได้เลย
โอ้โหอย่างนี้ก็ไปแรงสุดแรงเกิดเลยอ้อมไปเลยยาฮ
ต้องตีขอูงหน่อยตีของหน่อย
นั่นนะขอแรงๆหน่อยขอแรงๆหน่อย
จะดิ่งพระสุธาแล้วเว้อวู
เอาแบบตีลังกาไปเลยยาฮู
วิววูวู
อย่างมันน่ะ
โอ้เสียวไส้มากเลย
โอ้โหสุดยอด
นี่มัน roller coaster หรือเปล่าเนี่ย
ถ้าตีลังกาสักหน่อยจะดีมากเลยนะ
เดี๋ยวมันก็จะมีตีลังกาด้วยนะยังไม่ถึงที่มันจะต้องตีลังกานะ
ว้ามันคอยโคตรคดเคี้ยว
ว้า
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว สละยาน
ไปไม่ถึงฝั่งฝันเอามาลองอีกรอบแล้วกันเนาะเอาแล้วนะ
เปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลน
เอาเปลี่ยนเลนมั่งใช่เปล่าไอ้ตรงนี้มันจะไปได้เปล่าเดี๋ยวต้องรับผู้โดยสารก่อนนะเราลืมผู้โดยสารได้ไงเนี่ย
เชิญเลยครับทุกๆคนชิดในครับชิดในบริการทุกระดับประทับใจเลยนะครับเลนเมื่อกี้ไม่ค่อยดีนะ
ไปแล้วผู้โดยสารเอาแล้วนะเราจะไปกันแล้ว
ไปกันเลยเดินหน้าเต็มกำลัง
จับให้แน่นๆนะ
แล้วก็อย่าลืมเบรกนะเบรกได้แล้วเบรกเบรกเบรกอุ้ยอุ้ยโอ้โหเหยียบเบรกแทนแล้วเนี่ย
อ๋อ เบรกเหรอ เบรกเหรอเบรกเบรกทันเปล่าโอ้ ยกระทอนกระทันมากเลย
คนนั่งข้างหลังจะเหยียบเบรกแทนแล้วนะ
วู้ฮู้
ว้าวถึงแล้วเหรอว้าวชิวจุง
ถึงชานชาลาที่สองแล้ว
ขอยากๆหน่อยได้ป่ะอันนี้มันง่ายไปนะขอแบบโหดๆเลยอะแบบ10ตลบเลยได้ไหม
อันนี้ก็โหดแล้วดูล้อก่อนไหมล้อมันจะไปได้สักแค่ไหนกันเชียว
เฮ้ยดูรถเพื่อนเราดิโอ้โหอย่างเท่อะ
เฮ้ย ไปนั่งกับเพื่อนเปล่า
ว้าว
เฮ้ยของเพื่อนเป็นรถจรวดเลยนะ
แปลว่ามันต้องบินออกไปนอกโลกได้แน่ๆเลย
มันไม่น่าจะบินได้แล้วไปไงเนี่ย
แต่ไปมันก็กระแทกเลยเนี่ย <laughs> อ้าว
เขาบอกให้กดปุ่มขวาเหรอ
ไปไงอะทางขาดเหรอ
ไปไงอะเพื่อนไปเลยดิ
เฮ้ยแข่งกันเปล่านายแข่งกันเปล่า
โอ้ย รถรางของเพื่อนนี่มันจับมากเลยนะนี่เราต้องขโมยรางของเพื่อนไปก่อนนะ
นี่เลยเราแย่งรางมาแล้วนะ ไปกันเลยอ้อมลุยเลยยาฮูอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
ไปแล้วอ้าวเฮ้ย หัวทิ่ม
ว้าช่วยหน่อยครับ
ทำไมไปไม่ได้อ่ะอ๋อเขารู้แล้วพี่เคน
<laughs> ทำไมเหรอ
มันไม่น่าจะบั๊กแต่ว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่นะเขาขอไปกับเพื่อนก่อนได้ฟีลลิ่งนี้หน่อย
อ้าว พี่เคนไปด้วยดิ
แล้วสละยานแล้ว
เดี๋ยวรอพี่เคนด้วยขอก่อนรอไปก็ดี
เราขอไปกับเพื่อนสักแบบโอ้โหเดี๋ยวดูข้างหน้าดิข้างหน้ามันจะไปได้ไหมเนี่ย
นั่นรถใครนะรถเราป่ะนะ
ให้ตองแต่งอยู่เนี่ยนะโอ้โห
เดี๋ยวช่วยนูบก่อน
ให้ตองแต่งน้องนุ๊บ
น่าสงสารนูบจุงเบย
อ๋อเพื่อนบอกว่าด้านขวาอะขวาก็ขวาเพื่อนแล้วไปไงอะ
อ่ะแล้วไปไงอ่ะ อ้าวเฮ้ย
เอ้าเพื่อนทำไมทิ้งกันแบบนี้ล่ะเพื่อน
เอาไปเลยเดินหน้าเต็มกำลัง
อ๋อเพื่อนจะให้เราขับเหรอแล้วก็ชนอย่างเดียวสิเพื่อน
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
มันไปไม่ได้นะเพื่อนนะ
อ้าวพังแล้ว
เอาพังเลยเพื่อน เนี่ยของเพื่อนมาพังอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนใช้ผิดวิธีเปล่า
โอ้เพื่อนนะมันไปไม่ได้อ่ะเพื่อนโอ้เด้ย
เจ๊งแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเรามาลองไปของเรากันอีกรอบดีกว่าเนาะแล้วเอาเลนนี้ดีกว่านะลองเลนด้านขวากันละกันมาพี่เคนเขารู้แล้วว่าไปยังไง
ไปไงอ่ะ
อ่ะน่าเดี๋ยวพาไปนะ
ถอยหลังไปเปล่า
รับรองว่าคราวนี้ไม่พลาดแน่นอนก่อนอื่นนี่เลยรับผู้โดยสารก่อนเลยชอบลืมรับผู้โดยสารอยู่เรื่อยเลยจะวิ่งรถรางเปล่าๆอยู่เรื่อยเลยนะเนี่ยเราเนี่ย
เฮ้ย ขับดีๆนะอ้อมรอบนี้ผู้โดยสารนั่งเต็มคันเลย
แล้วก็เบรกเบรก
อ้าวแล้วทางอ่ะ
แล้วก็กดรางเนี่ยให้มันมาด้านขวาเนาะ
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วหลังจากนั้นเราก็เล่นเครื่องแบบค่อยๆไปแล้วก็เบรกเบรกดิเบรกนั่นแหละเบรกแต่เราต้องลงนะลงมาจากเครื่องแล้วก็กดปุ่มให้มันมาทางด้านซ้าย
ว้าว
เราค่อยๆกลับไปนั่งที่แล้วก็ขับต่อ
แล้วก็พุ่งไปเลยเสร็จแล้วก็ลงไปตายแอกข้างล่างเลยนะหน้าทิ่มเลยนะ
เนี่ยนะครับต่อเสร็จแล้วก็เบรกเบรกกันเบรกเบรก
อ้าวต้องเบรกเหรอข้างหน้าก็มีทางนี่นะ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวดูท่าเบรกกันเห็นเปล่า
นั่งดีๆอ้าว
เบรกตัวโกงเลยนะ โอเคแล้วก็ต้องลงจากเครื่องนะแล้วก็มากดที่ปุ่มขวาตรงนี้
อ๋อตรงนั้นก็ทางล่องหนอีกเหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่ต้องให้รางเนี่ยมันสับรางมาที่ด้านขวานะ
เรารู้ก็เพราะเราตายกันมาหลายรอบแล้วนะ
อ้าวเพื่อนหัวทิ่มไปแล้ว
นั่นไง
เดี๋ยวสิเพื่อนมันไปได้แค่ทีละรางนะเพื่อนนะ
กลับมาก่อนไปกันเลย
เรียกได้ว่าไปได้แค่ทีละคนนะสำหรับเลนนี้เนาะ
ต้องใจเย็นๆนะค่อยๆไป
จัดการนั่นแหละนั่นแหละสับรางอีกรอบนึง
เรามารับเราก่อนนะ
ใช่คราวนี้เราต้องไปทีละคนนะไปกันพร้อมๆกันหลายรางไม่ได้นะไม่มีจำกัดอะเนาะ
พุ่งไปเลยอ้าม
ถ้าพุ่งไปเลยเหรอแล้วมันจะรอดไหมถ้าพุ่งไปอ่ะ
มันก็ไม่รอดเลยสิเพราะมันต้องไปทางซ้ายนะ
ต้องลงจากรถก่อนนะแล้วก็นี่เลยกดปุ่มให้มันมาทางซ้าย
โอ้โหทำไมมันลำบากขนาดนี้เนี่ย
<laughs>
<laughs> จะถึงไหมล่ะวันนี้
กว่าจะได้นี่ก็ลองผิดลองถูกกันมาเยอะเหมือนกันนะ
ตายกันร้อยรอบนะ
ไปแล้วโอ้ยทางนี้แหละทางโล่งโปร่งสะดวกไปแล้ว
โอ้เบาๆนะอ้อมเบาๆนะเฮ้ยรถไฟเหาะตีลังกาเหรอ
ว้าว ว้าวจะลงแล้วจะลงทางต่างระดับแล้วใช่เกือบแล้วว้า
ไปเลยยักฮู
ว ย
อย่างมันน่ะสุดยอดโอ้โหโค้งโค้งโอ้เบรกก่อนไหมเบรกก่อนไหมเดี๋ยวแหกโค้งนะ
ยาฮู ตีลังกาหนึ่งตลบไปแล้วหลุดราง มันจะหลุดจากรางป่ะมันจะแหกโค้งหลุดจากรางป่ะเนี่ย
ค่อยๆไปค่อยๆไปอ้าวเฮ้ยอ้อมเห็นนั้นป่ะรถใครอ่ะใครมาทิ้งรถไว้ตรงเนี้ย
เขาบอกให้ชนไปเลยป่ะชนไปเลยป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนชนไม่ได้ชนก็พังก็ดิใครนะใจร้ายจังเลยถึงมาจอดรถทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยแล้วคนอื่นจะไปกันยังไงอ่ะ
ไม่ให้ชนเหรอ ถ้าไม่ให้ชนแล้วไปไงอ่ะ
นั่นดิลองกระดึบกระดึบไปไถๆดูไหม
ลองดู
เผื่อมันจะดันเข้าไปได้อ่ะ
ถ้าชนนี้ระเบิดเลยนะเอาไงดี
เฮ้ยมันอาจจะดันไปฝั่งนู้นได้ก็ได้นะ
ค่อยๆไปเฮ้ยมันออกได้เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยอ้อมเดี๋ยว ตกรางแล้วเดี๋ยวกลับมากัน
มันเป็นทางล่องหน
อ๋ออ้าวเหรอ
เฮ้ยมันไปได้มันไปได้ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อพี่เคก็นึกว่ามีคนทิ้งรถไว้ที่จริงแมปมันเป็นอย่างนี้เองเหรอเนี่ย
ใช่ใช่มันหลอก
โหดร้ายจุงเบย
เรา เอาเข้ารางปกติแล้วไปแล้วนะ
ดีนะเนี่ยเรารู้ทัน
นั่งดีๆนะนูบ
นี่ถ้าตีลังกากลางอากาศโดยไม่มีรางพี่คิงก็ไม่สงสัยนะ
บอก นูบใจสั่นมาแล้ว <laughs> คนขับนี่มันขับดีหรือเปล่าเนี่ยมันจะถึงเส้นชัยไหมเนี่ยวันเนี้ย
โอ้โหนั่นอะไรนะเชือกรองเท้าเหรอนะ
โอ้โหมันจะคดเคี้ยวไปถึงไหนเนี่ยมีคดเคี้ยวกว่านี้อีกไหมเนี่ย
น่าดิ นี่มันเงื่อนอะไรกันล่ะเนี่ยเหมือนอยู่ในเครื่องซักผ้ากำลังโดนปั่นเลยนะ กว่าจะออกไปสะอาดแน่เลย
ออกไปทางไหนดีอ๋อต้องโค้งมาทางนี้ใช่ไหม
เบาๆนะ
ต้องโค้งเบาๆอ่ะไม่อยากไปเร็วนะเราจะไม่เร่งเครื่องนะถ้าเราเร่งเครื่องเนี่ยมีหวังเราแหกโค้งล้อหลุดแน่ๆเลยแหละ
แล้วเราก็จะตุ้ย
ถ้าทางล้อมันจะร้อนนะเพราะมันเสียดสีกันน่าดูเลยประกายไฟมันออกเลยนะบางครั้งอ่ะเอ้ยเลี้ยวนิดนึงนะตีโค้งนิดนึง
เกือบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดเดียว
ไปแบบช้าๆช้าๆแต่ชัวร์นะ
อย่าเพิ่งตายตอนนี้นะอ้อมมาตั้งไกลแล้วอ่ะนั่นไงทางออกอุ้ยในที่สุดเราไกลเกินกว่าที่จะตุยเย่ตรงนี้แล้วนะ
เขาขอแบบช้าแต่ชัวร์ได้ปะโอ้โหเห็นเพื่อนล่วงลงไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้ เอาแบบเร็วๆแล้วชัวร์ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้มาขับเองไหม
มันจะไม่ถึงสักทีอะมันเนี่ย
มาขับเองไหม
พุ่งไปเลย
มาขับเองดิ
โอ้โอ้ระวังระวัง
พุ่งไปแล้วได้แค่นี้
เฮ้ยอันหน้าอะไรนะข้างหน้านะสี่แยกเหรอ
เขาเรียกว่าสี่แยกวัดใจนะวัดใจเราแล้วมันก็จะมีคนมา
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอ้อมใจเย็นก่อน
จากด่านแรก
มีใครมาเปล่า
ยังไม่มี คิดว่าน่าจะมีคนล่วงแล้วนั่นไงมีคนจะมาแล้ว
โอ้ เขามาจากฐานแรกเขาก็เลยมากันรัวๆใช่ไหม
นั่นไงมาแล้วคนหนึ่งน่ะเห็นมั้ยน่ะ
โอ้เบาๆก่อนอ้อมให้เขาไปก่อน <laughs> ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรามาไกลนะ
ให้เขาไปก่อนใช่ไหม เขาถึงได้เรียกว่ารางวัดใจยังไงล่ะไปแล้ว
ไปเลยเอ้ยเดี๋ยวอ้ำหยุดหยุดมีคนมามีคนมามีคนมาคนโอ้ย
มันหยุดไม่ได้แล้วว้าวว้าวว้าว โอ้ยดีไม่ชนหนูปะเนี่ย
โอ้เกือบไป
ต้องออกไปที ถึงชานชาลาต่อไปแล้ว
ถึงสักที โอ้โหจะเป็นลม
ขอเชิญผู้โดยสารนูบลงชานชาลาอย่างปลอดภัยจ้า
ผู้โดยสารชุดต่อไปกำลังจะขึ้นมาแล้วนะ
เดี๋ยว save ก่อน save ก่อนคนขับขอไป save แล้ว
ไปเข้าห้องน้ำดื่มน้ำปัสสาวะแป๊บนึงนะ
เอ้าโอ้โหต้องดื่มน้ำปัสสาวะเลยเหรอว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงเนี่ยมาแล้วพี่เคนเราต้องไปต่อแล้วนะ
ไปกันเลยยาฮ
โอ้โห
ูอะเดะ
แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ย หมุนติ้วอีกแล้วเนี่ย
โอ้ดูดิมันจะคดไปถึงไหนเนี่ยโอ้มันคดมากเลยนะพี่เคนโอ้มีทำไว้ให้เล่นปะเนี่ย
จะถึงไหมอ้ำโอ้โหตายแล้ว
นี่รู้สึกว่าเวียนหัวนะวนไปก็วนมานะ
จะถึงปีไหนเนี่ย โอ้ยในสุดก็ถึงสักที
ถึงแล้วอย่าลนนะลนนี่ร้องไห้นะ
ไปกันเลยยาฮู
มันต้องลงแล้ว
ทางลาดเอาเฮ้ยอ้อมข้างหน้า
ข้างหน้ามันมีรถ
ข้างหน้าเดี๋ยวโอ้โหตูม
ว้า
กระจายกุ่น
โอ้โหชนกันเต็มๆไม่เป็นไรขอลองใหม่อีกทีก็แล้วกันนะ
วนใหม่อีกแล้วเหรอจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย
อ่ะนะอีกนิดเดียวนะหาแล้วจ้าลูกค้าขึ้นรถได้เลยแต่ว่ายังมีที่ว่างอีกที่นะเนี่ยลูกค้าไม่ยอมขึ้นเหรอ
แล้วก็วนอีกแล้วนะ
ไม่เป็นไรเราพาลูกค้าไปเที่ยวไว้ดีกว่า มีคนวนตามเรามา
ระวังนะอ้อมไปเร็วซิ่งเร็วซิ่งเร็วซิ่งหนีเร็วเดี๋ยวโดนชนท้ายนะ
แย่แล้วแย่แล้ว เราต้องไปเร็วกว่าเขาไม่งั้น เขาจะมาชนท้ายเรา
หน้าดีเร็วเข้าเร็วเข้า
โอ้แย่แล้วแย่แล้วต้องเร่งเครื่องหน่อยแล้วเร่งมากก็ไม่ได้เดี๋ยวแหกโค้ง
ไปเลย super high speed
นี่มีความรู้สึกเหมือนเดจาวูเลยพี่เคน
หน้าดิคุณนะเหมือนขึ้นตรงนี้เป็นร้อยรอบแล้วเนี่ย
<laughs> เดจาวูมากเลย <laughs> ทำไมเหตุการณ์มันกลับไปกลับมาที่เดิมเนี่ย
นี่ไงถึงแล้วแล้วหวังว่าจะไม่ตุ้มที่เดิมนะ
นั่นไงเขาจะลงแล้วนะ
ไปกันเลยยาฮ
เอาแล้วนะ
ู
เอาแรงๆเลยเปล่า
โอ้โหอย่างมันนะโอ้โหคดเคี้ยวโอ้โหเบรกกันไหมเบรกไหมเบรกสักนิดนึงดีไหมอุ้ยอุ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเดินสูง
เปีย โอ้ โห มาแล้ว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  โอ้สูง
โอ้โห
เสมอ
เอ๊ะป้ายอะไรอ่ะ
น่าดีไปเลย
เฮ้ยทางขาดอ้าว
ทางขาต้องเบรกก็ดิเบรกเบรก
เฮ้ยเบรกแล้วเบรกเบรกเดียวเบรกเดียวโอ้โห
เบรกก่อน เบรก
เฉียดโอ้โห
เฮ้ยทางมันล่องหนแล้วทางมันหายได้
เฉียดนิดเดียว โอ้ยเกือบไปนี่ถ้าไปสัก2 มิลนี่หล่นแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยทางมาแล้วทางมาแล้วเอ้ยน่าเฮ้ยข้างหน้ามันมีทางหายด้วยเหรอ
โอ้โหเบาๆแล้วอ้าวโอ้ยเบรกกันเบรกกันเบรกกัน
รางหาย รางมันหาย เบรกแล้วเบรกแล้ว
อ้าวงานงอกแล้วเราจะไปกันยังไงแล้วเนี่ย
รอ
มายังไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
จังหวะรอจังหวะต้องรีบไป
รีบไปเร็วเดี๋ยวมันหายก่อนนะ
ต้องรีบไปเดี๋ยวมันหาย
โอ้ยโอ้โหหายพอดีเลยอะ โอ้อ้าวเฮ้ยอ้าวเดี๋ยว
อ้าว
ลายละลิ้วปีละล่อง
เฮ้ยมันแหกโค้งอ่ะไม่เป็นไรพี่เคนเดี๋ยวว่าหลังเราค่อยมาแหกโค้งไม่ใช่เดี๋ยวว่าหลังเรามาขับรถรางส่งของกันใหม่เนาะก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่นขับรถรางไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบเล่นรถรางแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันตุ้งติ้งไงนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย